การงดอาหาร เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงควรทำปีละครั้ง
อืม
ในกลุ่มเราเขาใช้ชื่อว่าซ่อมร่างกลางปี
อืม
ซ่อมอะไร
อืม
สิ่งที่เราต้องการเนี่ยเราไม่ต้องการลดไขมัน เราเพราะเรา
อืม
เอ่อกินไขมันอยู่แล้ว
ครับ
สิ่งที่เราต้องการคือรื้อระบบภูมิคุ้มกัน
อืม
ทั้งหมด
อืม
ถามว่ารื้อไปทำไม
อืม
ภูมิคุ้มกันเนี่ยสำคัญที่สุด เพราะถ้าภูมิคุ้มกันผิดเพี้ยน บรรดาโรคภูมิแพ้ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นโรคพุ่มพวงไขข้อ
อืม
รูมาตอย ถ้าหนักหน่อยก็คือ เอ็ม เอสขึ้นไปสมองพัง
อืม
แต่ถ้าภูมิคุ้มกันดียอดเยี่ยม
อืม อืม
แม้แต่มะเร็งก็ทำอะไรเราไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเรากลัวสุดคือกลัวมะเร็ง
อืม
ดังนั้นทำยังไงถึงจะป้องกันมะเร็งได้ เราก็ต้องทำให้ภูมิคุ้มกันของเราแข็งแรง แล้วการงดอาหาร เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงทำให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรงได้ยังไง ในชั่วโมงที่
อืม
เจ็ดสิบสอง ภูมิคุ้มกันตัวแก่เก่า ตัวแก่ๆ ตัวที่เสื่อมสภาพ จะโดนตัวที่แข็งแรงกิน
อืม เขาเรียกกระบวนการ autophagy
autophagy ใช่
นี่ phagy นะ
ใช่
ไม่ phagy นะ พี เอช เอ ใช่ไหม
พี เอช เอ ฟาจีเฟจี
อ่า
ได้หมด
อ่า
ซึ่งกระบวนการนี้เนี่ย ภูมิคุ้มกันตัวแก่ๆ เสื่อมๆ โดนกินแล้วพอเรากินอาหารเข้าไปในชั่วโมงที่
อืม
เจ็ดสิบสาม
อืม
เราจะได้ภูมิคุ้มกันใหม่ที่แข็งแรง
เกิดขึ้นมา
ถูกต้อง
ว้าว
ซึ่งภูมิคุ้มกันนี้เนี่ย นอกจากจะป้องกันเราจากเชื้อโรคทั้งหลายแล้ว ยังป้องกันเราจากเนื้อร้าย
อืม
ซึ่งนี่คือวิธีการป้องกันมะเร็งที่ดีกว่าไปรักษาเยอะ
อืม
ป้องกันไม่ต้องรักษา ปล่อยให้เป็นไม่คุ้มค่า
ถูกต้องเลย
เพราะมะเร็งยังหาทางรักษาไม่ได้
ถูกต้องแม้จะมีการเขาเรียกว่าพุ่งเป้านะ
อืม
หรือว่าการให้คีโมเฉพาะจุด หรือการใช้สูตรยาต่างๆ แต่ก็ตัดก่อนตายเตือนก่อนไววอดดีกว่า
ตอนนี้เนี่ย
preventive นี่ดีที่สุด
ตอนนี้เนี่ยการรักษามะเร็งที่ค่อนข้างดีที่สุด คือการสิ่งที่เขาเรียกว่า immunotherapy
อืม
ก็คือการใช้ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยไปฆ่ามะเร็ง
อืม
จะไปรอถึงเป็นมะเร็งทำไม ทำไมไม่ฆ่ามันก่อนที่มันจะเป็นเนื้อ
อืม ผมมีคนใกล้ตัวเป็นมะเร็งสองคนในเวลาเดียวกัน
เนื้อร้าย อืม อืม
คนหนึ่งเนี่ยตรวจเจอไวด้วย พอตรวจเจอไวปุ๊บหมอสั่ง fasting สิบ วัน ไม่ให้กินอะไรเลย
อืม
แม้แต่น้ำยังไม่ให้กลืนเลย เพราะเขาบอกข้างในมันยุ่ยหมดแล้ว
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเขาให้อมน้ำแข็งแก้ความรู้สึกระคายว่าไม่มีอะไรกินเข้าปาก
อืม
กับอีกหนึ่งคน หมอตัดกระเพาะออกไป
อืม
แล้วก็ให้กลับบ้านกินกินอาหารปกติแต่เขากินได้น้อยแหละ
อืม
แต่เขายังกินข้าวขาวอยู่ และเขาก็อาจจะใช้คำว่าไม่ได้รับคำแนะนำในรูปแบบเดียวกันว่าให้ fasting ในช่วงแรก คนที่สองนี่ตอนนี้กำลัง landing ชีวิตอยู่ หมดทางรักษาละ เพราะว่า คีโมไป สิบสอง รอบไม่ลดลง แล้วก็โรคยังคงเดินอยู่ แต่ฝั่งของคน fasting สิบ วันแรก ตอนนี้กลับมาทำงานเรียบร้อยฮะ
สุดยอด
มีความเสถียรภาพอย่างมาก คิดงานไวทำงานได้มากกว่าเดิมอีก
อยากรู้ไหมเพราะอะไรเพราะว่าเมื่อเรา
อะไรฮะ
fasting สิบ วัน
อืม
ตับสร้างคีโตนมหาศาล
อืม
คีโตนเนี้ยจะไปเลี้ยงเซลล์ที่ดี ส่วนมะเร็งใช้คีโตนเป็นพลังงานไม่ได้
อืม
ไม่มีอะไรให้มันกิน มันก็ตายไปเอง
อืม ฉะนั้นนี่คือกระบวนการที่น่าสนใจมาก วงการแพทย์รับรองไงฮะเรื่องนี้
No
ว่า fasting แล้วก็รักษามะเร็งได้
วงการแพทย์ยังต้องให้กินอาหารครบห้าหมู่
ใช่
ทั้งๆที่ในความเป็นจริงโลกนี้มีอาหารแค่สามหมู่
อะไรบ้าง
โปรตีนไขมันและคาร์โบไฮเดรต
วิตามินกับเกลือแร่ไม่ใช่หมู่อาหาร
ไม่ใช่เป็น
เป็นผลพลอยได้
ถูกต้อง
อืม ที่มากับสามหมู่หลัก
ใช่
ฉะนั้นเนี่ยโดยหลักการเรากินโปรตีน เรากินไขมัน แต่เราไม่เอาคาร์โบไฮเดรต หรือเอาก็เอาน้อยที่สุด
หรือคาร์โบไฮเดรตที่เป็นประโยชน์
อืม
เช่นผักใบเขียว
อืม
เช่นผลไม้ตระกูลเบอร์รี่
อืม กินได้
ผักใบเขียวถ้าเลือกได้เลือกที่มีออกซาเลตให้น้อยที่สุดเพราะออกซาเลตมันไปทำให้เกิดนิ่วในไต
อืม อืม อืม
คำถามคืออะไรที่มีออกซาเลตเยอะที่สุด ผักโขม
อ่า ผักโขมที่ฟังดูดีเนี่ยนะ ว่าอูกินแล้วสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ออก ออกซาเลตเยอะสุด ถ้าเป็นไปได้ให้ไปกินกวางตุ้งฮ่องเต้
อ่า
มีออกซาเลตต่ำเตี้ยติดดินน้อยมาก แต่ข้อดีมหาศาลที่
อ่า เพื่ออะไร
ก่อให้เกิดนิ่วในไต
อ๋อ เข้าใจละ งั้นต้องกินผักที่ชนิดออกซาเลตต่ำหน่อย
ถูกต้อง
วันนี้อาจจะแนะนำอาหารทั้งโลกไม่ได้ แต่ว่าเท่าที่อาจารย์พูดมาก็ได้หลายเมนูแล้วนะ
ไม่ได้ อือฮึ
มันก็ยังกินได้อยู่